สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราฝ่ายประชาสัมพันธ์สภานักเรียนโรงเรียนบ้านท่าโสม
วันนี้เรามีข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน รูปแบบการบริหารจัดการ
ผลการดำเนินงานและแนวทางการพัฒนาโรงเรียนให้ทุกท่านชมค่ะ โรงเรียนบ้านท่าโสมตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่
มีขนาดพื้นที่ สิบหก ไร่สองงาน ให้บริการด้านการจัดการศึกษาแก่หมู่บ้าน หก หมู่บ้าน
ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยใช้หลักสูตรของโรงเรียนบ้านท่าโสม ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สีประจำโรงเรียน สีชมพู ขาว สีชมพูหมายถึงความรัก สามัคคี สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ใสสะอาด
คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม นำเด่นการกีฬา นำพาสามัคคี เทคโนโลยีก้าวไกล
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านท่าโสม เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนการศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา
บุคลากรมีสุขภาพดีทั่วหน้า รักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาด สวยงาม และปลอดภัย
เอกลักษณ์ สุขภาพจิต กายสมบูรณ์ เพิ่มพูนความเป็นเลิศทางวิชาการ
อัตลักษณ์
รักสถานศึกษา
รักสถานศึกษาจิตอาสาปลอดขยะ
ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คน รวมนักเรียน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน
ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากร ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านท่าโสม มีนายสุนทรสุนศิลป์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
มีรองผู้อำนวยการสามท่าน ได้แก่ หนึ่ง นายธีรวัฒน์ สาขสิงห์ สอง นางสาวศิวรักษ์ ศรีละ สาม นางดุจดาวขนุนทอง แบ่งการบริหารเป็นสี่กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรรวม หกสิบสาม คน
รางวัลเกียรติยศของโรงเรียน สถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ดีเด่น ระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่สี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี Best of the Best รุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานดีเด่นระดับเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลงานดีเด่นระดับทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และผลงานดีเด่นระดับเพชรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
รางวัล เอ็ม โอ อี Awards สาขาอนุรักษ์มรดกไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าโสมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ นายธีรวัฒน์สาขสิงห์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานงบประมาณกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวศิวรักษ์ศรีละ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการรับผิดชอบกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางดุจดาวขนุนทองรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการรับผิดชอบกลุ่มบริหารงานทั่วไป รองผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารงานท่าโสมโมเดล มุ่งเน้นการประสานงานอย่างมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเกิดผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ คณะผู้บริหารพร้อมคณะครูโรงเรียนบ้านท่าโสม ร่วมประชุมจัดทำแผนงานปฏิทินการพัฒนางานวิชาการแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียน จัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนรายบุคคล ส่งเสริมการพัฒนาครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ใช้สื่อต่างๆอย่างหลากหลายเช่น ห้องเรียนออนไลน์ ข้อสอบออนไลน์ การสอนแบบ coding การสอนแบบ สเต็ม ศึกษา การสอนแบบโครงงาน ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพอย่างรอบด้าน มีความรู้คู่คุณธรรม ได้แก่ กิจกรรมค่ายคุณธรรมนำชีวิต จิตอาสา พัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ส่งเสริมการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์จำนวนสองห้อง มีคอมพิวเตอร์พร้อมระบบห้องเรียนออนไลน์และอินเทอร์เน็ต ห้องสมุดท่าโสม Learning Center ที่ทันสมัย มีหนังสือพร้อมสื่อการเรียนรู้ มุมสืบค้นข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ มุมฉายสื่อภาพยนตร์สารคดี ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตามรูปแบบ ซี ที หนึ่ง เอ ของโรงเรียนบ้านท่าโสม โดยร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งเสริมการทำสื่อและนวัตกรรม นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านท่าโสม มีผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต นักเรียนชั้นป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นป สาม ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน และสูงกว่าระดับประเทศ สอง ปีซ้อน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที นักเรียนชั้นป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศทุกด้านต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน สอง การบริหารงบประมาณ คณะผู้บริหารร่วมกับคณะครูดำเนินการบริหารงานงบประมาณอย่างเป็นระบบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามพระราชบัญญัติงบประมาณ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และที่เกี่ยวข้อง โดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จะทำแผนการบริหารงบประมาณ ปฏิทินการดำเนินงานตามแผนงาน รายงานการเงินของสถานศึกษา รายงานการเงินคงเหลือ และรายงานพัสดุประจำปี ดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านบริหารงบประมาณ คณะกรรมการเบิกจ่ายเงิน คณะกรรมการตรวจสอบพัสดุและที่เกี่ยวข้อง ประสานงานและจัดให้มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น เพื่อสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือ เช่น ได้รับบริจาคทุนการศึกษาจากผู้ปกครองนักเรียน รับบริจาคกระเบื้องปูพื้นอาคารเรียน การจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนและวัดในเขตพื้นที่บริการ การสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลนางัว โรงพยาบาลน้ำโสม สถานีตำรวจภูธรน้ำโสม เป็นต้น สาม การบริหารงานบุคคล ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาลเป็นแบบอย่างแก่ครูและบุคลากร ร่วมจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล คู่มือการบริหารงานบุคคล จัดทำโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพงานบุคลากร ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและสร้างจิตสำนึกในการมีวินัย รักษาวินัย ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การอบรมพัฒนาตนเองของครูและบุคลากร คณะผู้บริหารนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงานของครูอย่างต่อเนื่อง นิเทศห้องเรียนรายบุคคล ครูจัดทำรายงานผล เอส เอ อาร์ รายบุคคล สร้างขวัญกำลังใจในการทำงานของครูด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น จัดงานแสดงมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ กิจกรรมรับขวัญลูกท่าโสม ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้นเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ สี่ การบริหารงานทั่วไป คณะผู้บริหารร่วมกับคณะครูและบุคลากรจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป จัดระบบงานธุรการ งานสารสนเทศทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดทำระบบฐานข้อมูล อี ดี เอ็ม เอส โรงเรียนบ้านท่าโสม ระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษา เอส เอ็ม เอส เอส จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้สะอาด สวยงาม และปลอดภัย จัดทำห้องเรียน ห้องพิเศษ ห้องสื่อเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสื่อคณิตศาสตร์ ห้องสื่อภาษาไทย ห้องกิจการนักเรียน จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และหน่วยงานอื่น เพื่อจัดทำโครงการ กิจกรรม ตามบริบทของโรงเรียน เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ชุมชนปลอดขยะ โครงการโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์คือ เด็กหญิงนันพัฒน์พิทักษ์จารุพันธ์ ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผลงานที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารงานท่าโสมโมเดล มุ่งเน้นการประสานงานอย่างมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายและหลักสี่ร่วมสามประสาน ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาร่วมชื่นชมยินดี เกิดผลการปฏิบัติงานในหน้าที่และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาได้แก่ รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านท่าโสมมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพอย่างเท่าเทียมกัน พัฒนาอย่างยั่งยืนโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่เครือข่ายผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานต่างๆ